เพราะผมตั้มจากช่อง 3 นาทีนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นการวิเคราะห์หุ้นประจำวันที่ 15 เดือน 6 นะครับ วันที่จันทร์ที่ 15 นะครับ ตอนนี้ก็คือตลาดหุ้นลงไปที่ 1,341 นะครับ ซึ่งผมคิดว่าสัปดาห์นี้น่าจะเป็นสัปดาห์แห่งการลงนะครับ ก็คือจะขึ้นขึ้นทรงๆอยู่ประมาณนี้แหละ ก็ผมคิดว่าสัปดาห์นี้ถึงสัปดาห์หน้าจะเป็นการสัปดาห์ที่เราจะสามารถเก็บหุ้นได้ แล้วก็หาหุ้นรอขายในสัปดาห์ต่อไปนะครับอ่ะทีนี้ผมก็ไปเจอหุ้นตัวหนึ่งที่คิดว่าน่าจะโอเคนะครับ ก็คือหุ้นของ BDMS โรงพยาบาลกรุงเทพดุสิตเวชกรรมนะครับ ซึ่งตอนโควิดเนี่ยโรงพยาบาลได้รับผลกระทบนะ เพราะว่าโรงพยาบาลเปิดไม่ได้ หรือบางที่เปิดอยู่ก็ไม่มีคนไข้ไปรักษานะครับ ทีนี้จุดแข็งของโรงพยาบาลไทยก็คือว่า ราคาเราถูกแล้วก็หมอดี หมอดีจริงๆนะ คนจากต่างประเทศฝรั่งหรือว่าตะวันออกกลางนี่มา ทีนี้ผมคิดว่ากลุ่มโรงพยาบาลเนี้ยเราสามารถซื้อเพื่อรอให้เขาเปิดประเทศ ถ้าเปิดประเทศคนเข้ามารักษาได้ ผมว่ารายได้มันน่าจะพุ่งนะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูในฝั่งของกราฟกันดีกว่านะครับไปที่กราฟก่อนนะครับ กราฟประจำวันนี้นะครับ ผมขอเปลี่ยนตรงนี้เป็นกราฟ day ก่อนนะ กราฟ day จะเห็นว่าราคาลงนะ เมื่อกี้นะครับ ราคาลงอยู่ที่ 21 บาทจุด9 สตางค์นะ แต่ผมอยากให้ดูตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้เห็นไหม นักลงทุนต่างชาติเข้ามาเก็บอย่างต่อเนื่อง เห็นไหมครับ ทุกครั้งที่ตกก็เข้ามา เห็นไหมครับ นี่ขาย เขาไล่ซื้อมาเรื่อยๆอ่ะ วันนี้ตก ซื้อ เขาซื้อมาเยอะเลย มันจะบอกอะไร มันจะบอกว่าเขานักลงทุนต่างชาติน่าจะเข้ามาเก็งกำไรพอสมควร เราก็สามารถที่จะ follow ตามเขาได้นะครับทีนี้เรามาดูในฝั่งของตัวงบการเงินนะครับ งบการเงินผมมองว่าโอเคนะ เขารักษางบการเงินได้ดี อย่างตัวนี้นะครับ นี่ปีที่แล้วตั้ง 0.35 นี่น้อยมากเลยนะ อันนี้ก็รักษานี่ไตรมาสแรกเนี่ยยังไม่เกิน 1 เลยนะ โหแสดงว่าเขาโอเค ส่วนอัตรากำไรนะครับ 1 ตลอดเลยนะ PE ก็อยู่ประมาณ 30 15 นะครับ โอเค แคชเงินสดล่ะ ผมว่าก็โอเคนะ เป็นบริษัทที่ดี ทีนี้ บริษัทที่ดีแล้วมันถูกที่ถูกเวลาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมมาดูนะ B พิมพ์ผิด BDMS BDMS นะครับ ปึ๊บผมขอดูกราฟก่อนนะ กราฟในวันนี้นะครับ ผมจะให้ดูกราฟ day ก่อนนะครับ ตัว MACD นะครับ มันเป็นการตัด ตัดตัวนี้ ทุกครั้งที่กราฟนี้ตัดราคาจะเปลี่ยน ซึ่งตอนนี้ราคาเปลี่ยนหมายถึงว่าตอนนี้ราคาเริ่มลง ราคาลงหมายถึงว่าเราสามารถเข้าเก็บได้ ถ้าเปลี่ยนเป็นระดับ 60 นาทีล่ะ จะเห็นว่าเห็นชัดเลยครับว่าลงเลยล่ะ ลงเลยล่ะ ยังหาแนวรับแนวต้านได้ลงเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จุด ทีนี้ถ้า เราจะดูแนวรับแนวต้านล่ะ แนวรับแนวต้านของ BDMS นะครับ รอบ 30 วัน ปึ้ง ผมจะให้ดูในฝั่งของ ฝั่งสีเหลืองก่อนนะ สีเหลืองนะครับ ก็คือการซื้อ เห็นไหมเขาซื้อช่วงนี้เยอะเลย แนวรับอยู่ที่ 20 บาท 9 สตางค์นะ 20 บาท 9 สตางค์ ก็คือราคาใกล้นี้ละ ทีนี้ แนวต้านล่ะ แนวต้านอยู่ที่ 22 บาท 22 บาท 50 นะครับ ก็ถือว่าไม่สูงนะ แกปไม่สูงเท่าไหร่ แล้วก็ ถ้าจะให้วิเคราะห์นะครับ ก็คือว่า คนเขาติดราคาในฝั่งนี้ไม่เยอะ ฝั่งนี้ก็ไม่เยอะเหมือนกัน เป็นอะไรที่ balance มาก มีสิทธิ์ที่จะขึ้น แล้วทีนี้ เราควรซื้อที่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ ถ้าให้ผมวิเคราะห์นะ ตอนนี้คือราคาอยู่ที่ 21 บาท 9 สตางค์นะครับ ถ้าหลุด 20 บาท การลงทุนมีความเสี่ยงนะ ผมไม่แนะนำให้ซื้ออะไรนะ เป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวนะ เงินคุณนะ คุณต้องตัดสินใจเองนะ ถ้าผมบอกว่า ถ้าจะรับนะ ให้รับอยู่ที่ 20 บาท แถวแถว 20 บาทครับ แถวแถว 20 บาทอะแถวเนี้ย แถว 20 บาทแถวเนี้ย ผมว่าช้อนซื้อได้ แล้วก็ไปขายสัก 21 22 หรือถ้ามันขึ้นไปจริงๆก็ 23 แต่ผมจะบอกว่ามันเพิ่งลงนะ วันนี้วันจันทร์มันเพิ่งลงนะครับมันเพิ่งลง รอทีดูทีท่าสักวันพรุ่งนี้กับวันมะรืน ก็น่าจะเห็นภาพรวมนะครับ โอเค วันนี้ก็ฝากหุ้นตัวนี้ไว้ครับฝากไว้เป็นแง่คิดแล้วกัน 20 บาทซ้อนซื้อได้ ถ้า ต่ำกว่านั้นก็ แบ่งไป3ไม้3ไม้5ไม้นะ อย่าเพิ่งซื้อหมด แล้วก็ไปรอขาย 20 บาทถ้ามันไม่ลงถึง 20 บาท ซื้อไหม ไม่ต้องซื้อครับไม่ต้องซื้อเพราะว่า เราใช้วิธีเข้าเร็วออกเร็ว ขายเป็นรอบไป โอเคครับสำหรับวันนี้ก็พอสมควรแล้วขอบคุณที่ดูชมนะครับกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ